ครับสวัสดีครับ บันทึกณวันอังคารที่ 18 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 กับเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราจะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึง หรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องนะครับ ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับพระเกจิคณาจารย์ยุคปัจจุบันนะครับ ซึ่งเพิ่งได้เปิดองค์นะครับ ให้เป็นที่ทราบกันดีโดยทั่วไปนะครับ ของบรรดานักเล่น นะฮะหรือท่านผู้นิยมสะสมพระเครื่อง นะครับ ในสายพระใหม่นะครับ พระเกจิคณาจารย์นะครับ ที่เราจะได้มานะครับ เปิดเผยเรื่องราวนะครับ เปิดเผย อัตชีวประวัติเรื่องราวความเป็นมาต่างๆนะครับ ให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกัน นะครับ ก็ได้แก่นะครับ หลวงพ่อแฉล้มอภิลาโสนะครับ หรือสมณศักดิ์ชั้นยศที่ พระครูพุทธรัตนาภรณ์นะครับ พระเกจิคณาจารย์นะฮะ ที่เป็นดังนะครับ เป็นดังช้างเผือกในป่าใหญ่นะครับ นะฮะคงจะต้องมีเรื่องราวที่ต้องทำความเข้าใจกันไปโดยลำดับ นะครับ วันนี้เราก็ต้องมาถึงนะฮะบทนำนะฮะ ถึงนะฮะสาเหตุนะฮะสาเหตุ หรือนะครับ ปฐมเหตุนะฮะ ในการที่เรา ได้เรื่องราวนะครับ ได้เรื่องราวนะฮะที่เราต้องสืบเสาะหามานะครับสืบเสาะหามานะครับ ว่าความเป็นมานั้นนะฮะ หลวงพ่อแฉล้มอภิลาโสนั้นท่านมีชื่อเสียงนะครับ อยู่ในนะฮะอยู่ใน นะครับ อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะครับ นะฮะหลวงพ่อแฉล้มอภิลาโสท่านเป็นนะครับ พระอธิการเจ้าอาวาสนะฮะหัวมนหัววัดนะครับ หัวมนหัววัด นะฮะ วัด พุทธรัตนารามนะครับ วัดพุทธรัตนารามก็ตั้งอยู่ที่นะครับ หมู่ 5นะครับ หมู่ 5บ้านรัตนะ นะครับตำบลทับไทยนะครับตำบลทับไทยอำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้วนะฮะ นะครับ นอกจากท่านจะมีสมณศักดิ์ชั้นยศที่เป็นพระครูนะฮะท่านยังมีตำแหน่งนะครับ มีตำแหน่งในสังฆาธิการสงฆ์นะฮะสังฆาธิการสงฆ์ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนะฮะ เจ้าคณะ ตำบลนะครับ เจ้าคณะตำบลการปกครองหมู่พระภิกษุสงฆ์นะฮะก็คือตำบล ทับไทยนะครับตำบลทับไทยและ นะครับตำบลทับเสด็จนะครับเดี๋ยวเราคงจะต้องมีช่วงระยะเวลาหรือ นะครับ นะฮะหรือจังหวะที่เราจะต้องพูดถึงนะครับตำบลทับไทย ตำบลทับเสด็จตำบลทับลาดนะเพราะตำบลนี้มีความเกี่ยวข้องกับการฝึกการสงครามสมัยพระสมเด็จพระนเรศวรนะครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช นะครับยกกองทัพมาปราบพญาละแวกนะครับพญาละแวกเมืองละแวก นะฮะหรือนะฮะ เขมรนะครับไปเรียกเขมรเขาก็มักจะไม่พอใจต้องเรียกเขา กัมพูชาหรือกัมพูเดียนะฮะหรือเคมโบเดียนะครับ คนที่อยู่ใกล้ชิดข้างบ้านเราซึ่งมักจะเค็มนู่นเค็มนี่นะครับเราดูภาพโดยรวมก่อน นะครับปฐมเหตุนะต่างๆของหลวงพ่อแฉลมนะหลวงพ่อแฉลมอภิลาโสนั้น นะครับก็มาจากนะฮะ เรื่องราวที่เป็นคุณธรรมวิเศษแบบปากต่อปากนะครับ แบบปากต่อปาก นะครับหรือนะการบอกเล่ากล่าวถึงนะ บอกเล่ากล่าวถึงนะฮะในคุณธรรมองค์วิเศษนะ โดยในการฝึกสอน หามานี้นะฮะก็ต้องกล่าวกันตรงๆว่า นะครับ เจ้าคณะปกครองสงฆ์ในระดับเจ้าคณะอำเภอนะครับเจ้าคณะอำเภอวัฒนานครหรือ นะท่านพระมหาทวีวิสารโทนะครับ วัดนครธรรมท่านชี้เป้ามาให้นะฮะ ทางทีมงานเจริญพรจึงได้นะครับจึงได้ นะสืบเสาะตามหานะฮะแล้วได้มีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยกันไปแล้วในการจัดสร้างมงคลวัตถุหรือวัตถุมงคลเดี๋ยวเราก็คงจะต้องมากล่าวนะกล่าวถึงกันไปอย่างมีชั้นเชิงวันนี้เราก็ต้องมาบอกกันว่า นะครับ คุณธรรมวิเศษนะตามคุณวุฒิวัยวุฒิของหลวงพ่อแฉลมอภิลาโสเนี่ยนะฮะ นะครับที่เป็นดังพระเกจิคณาจารย์นางช้างเผือกในป่าใหญ่นั้นนะปรากฏชื่อเสียงในการประกอบพิธีกรรม นะฮะพลิกฟื้นดวงชะตาชีวิตต่อดวงชะตาชีวิตตามขนบประเพณีความนิยมดั้งเดิมนะฮะของนะครับของไทยบ้านนะครับของไทยบ้าน นะฮะที่อยู่ในถิ่นฐานนะถิ่นฐานของ นะครับตะเข็บในชายแดนนะ ถิ่นฐานของอีสานใต้3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ภาคอีสานนะ3จังหวัด นะครับก็คือนะ บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ นะครับ ก็คงจะต้องติดตามกันไปนะครับ นะวัตถุประสงค์ผมต้องพูดวัตถุประสงค์นี้เพราะเป็นวัตถุประสงค์หลักนะครับวัตถุประสงค์หลัก นะครับ ที่จะต้องเปิดองค์ท่านออกมาก็เนื่องจากนะครับ นะฮะการจัดสร้างสถานปฏิบัติธรรมนะครับสถานปฏิบัติธรรมนะฮะไตรคีรี นะครับไตรคีรีศรีรัตนพรนะครับ ก็คือนะครับเป็นสถานปฏิบัติธรรมที่นะฮะ เลยนะเข้ามาในป่าใหญ่ป่าลึกนะครับเลยจากวัดนะวัดพุทธรัตนารามอีก7 กิโลนะฮะ นะครับทางก็เป็นทางลูกรัง นะครับ เป็นสถานที่จะขึ้นตั้งขึ้นมาเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์สามเณรอุบาสกอุบาสิกานะครับได้มาอยู่จำ นะ ปฏิบัติธรรมเพราะว่าในปัจจุบันนี้ป่าไม่มีแล้ว นะครับก็ถือว่าป่าไม่มีพอป่าไม่มีพระภิกษุสงฆ์ไม่ค่อยจะได้ธุดงค์กันนะฮะเขาก็เลยต้องทำสถานปฏิบัติธรรมอันเป็นสถานที่สัปปายะนะห่างไกลหมู่จากหมู่บ้านเพื่อให้ได้พระภิกษุสงฆ์มาปฏิบัติธรรมนะครับดังนั้นก็จึงจะต้องมีเรื่องราวที่เราจะต้องติดตามกันนะครับในทางด้านสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ นะครับว่านะว่ามีความน่าสนใจอย่างไร นะครับมีภพภูมิอะไรนะครับใกล้ชิดติด นะโบราณสถานยังไง เราก็มีเรื่อง ราวความหลากหลายนะฮะในการที่เราจะต้องพูดเรื่องราวของ นะครับ ตำบลนะครับทับไทยตำบลนะครับ ทับเสด็จตำบลทัดลาดนะฮะที่ไปเกี่ยวข้องกับปราสาทหินนะครับวันนี้เราก็คงจะต้อง นะครับประมาณเท่านี้ก่อนนะฮะเพื่อ ให้ท่านได้ นะครับศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกัน นะครับแล้วในครั้งคราวหน้า เราจะได้พบเจอกันด้วยเรื่องใดสาระที่เป็นประโยชน์อันใด นะครับ ให้ได้นะฮะติดตามนะทำการศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันอย่างมีชั้นเชิง นะครับกันอย่างมีลำดับก็ขอให้ได้อดใจรอนะครับ สุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ